เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ผม GOLF_Ji ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเข้าหมายตกปลาแม่น้ำเจ้าพระยากันนะครับ หมายนี้จะอยู่ที่ศูนย์ศิลปชีพบางไทรครับ สะพานที่ผมข้ามมาเมื่อกี้ก็คือสะพานเชียงรากนะครับ หรือสะพานวัดกลางนั่นเองนะครับ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ พอลงสะพานมานะครับ ก็เลี้ยวซ้ายเลยครับ นี่ตามคลิปเลยนะฮะ ผมข้ามมาจากฝั่งวัดกลางนะครับ พอเลี้ยวซ้ายมาก็ ตรงตามทางไปเลยครับ พอหมายนี้ มีน้าๆหลายท่าน ยังไม่รู้ทางเข้านะครับ ผมปักหมุดไว้ ให้ตรงโค้งแต่ไม่รู้ว่าเข้าทางไหนฮะมัน ถ้าเอารถยนต์เข้าไปนะฮะ ต้องจอดไว้ข้างนอกครับ แล้วก็ต้องเดินเข้าไปครับ แต่ถ้ามอไซค์มาครับ ขี่เข้าไปได้เลยครับ อันนี้ครับจะขี่ตรงมาเรื่อยๆนะฮะ ตามทางตรงมาเรื่อยๆครับ จะเจอถนนสี่เลนแล้วฮะ ประมาณ 5 นาทีไม่ถึงฮะ แล้วเราก็จะเจอเนี่ยฮะ สังเกต ทางแยกครับ ซ้ายมือจะมีศาลาแล้วทางขวาจะเป็นกำแพงรั้วเหล็กแบบนี้นะฮะ แล้วเราขี่เข้าไปเลยครับ ตรงเข้าไปเลยครับ พอตรงเข้ามานะครับ เราก็จะเจอสามแยกครับ มันก็จะมีสะพานข้ามคลองเล็กๆนะฮะ เป็นสามแยกครับ แล้วเราก็เลี้ยวขวาครับ หรือตาม พิกัด GPS ที่ผมปักไว้ให้นะฮะ นะครับ เลี้ยวขวามาแล้วครับ แล้วก็จะตรงยาวไปเลยครับ ไปจนสุดทางเลยครับ มาง่ายครับหมายนี้ แต่พอดีว่า นานามาบางคนครับนานาบางคนมาถึงตรงนี้แล้ว ก็จะงงครับว่ามันเข้าไปทางไหนต่อฮะ
แล้วเราก็ ถึงแล้วนะครับ
นี่ครับ นี่ก็มาถึงตรง พิกัดที่ผมปักหมุดไว้ตรงนี้นะผมจะปักหมุดไว้ตรงนี้ตรงโค้งนี้เลยนะ พอถึงตรงนี้แล้วนานาก็หาที่จอดรถเลยครับริมๆหน่อยนะฮะ
ถึงแล้วครับ เรามาจากทางนี้นะ
หาที่จอดรถได้หมดครับเนี่ย ริมชิดฝั่งป่าเนี่ยนะ
นี่ครับเรามาจากทางนี้ครับ เราจะมาสุดทางตรงนี้ครับ นะฮะ เราจอดรถแบบนี้ฮะ ทางนี้เข้าไม่ได้นะครับเป็น บ้าน ของ
ถ้าตรงเข้าไปนะฮะทางนี้จะเป็น สถานที่ส่วนบุคคลนะครับ แต่เราจะเข้าตามนี้ตรงนี้ครับ
นี่ครับทางเข้า ตรงนี้ฮะ
นี่ที่มอไซค์เข้าไปนะฮะ
ทางครับ
อาจจะไปกันทางนี้ครับ
เดินเข้าไปนะฮะ
นาหลายคนไม่รู้ครับพอมาถึงตรงนี้
เอารถยนต์มาเดินเข้าไปครับเอามอเตอร์ไซค์มาเข้าไปได้เลย แล้วก็จะมีเข้าได้อีกทางนะฮะตรงนี้ฮะ
ตรงนี้มีอีกทางนะครับ
ผมพาไปดูนะครับ นี่ฮะ ลงตรงนี้ได้ฮะ แล้วก็เดิน เลาะไปเลยครับ แล้วก็เดินเลาะ ไปทางนี้ได้เลยครับ เข้าได้สองทางครับ
ทางนี้ไม่แนะนำนะฮะ
โอเคครับ เดินแล้วเข้าไปกันครับผม
ไปครับ เดี๋ยวผมพานานะเดินเข้าหมายนะฮะ แนะนำเลยนะ ถ้าใครเอารถยนต์มา
เดินเข้าไปกัน
ต้องจอดไว้ข้างนอกครับ แต่ถ้าสัมภาระเยอะนี่
ทุลักทุเล
คุณควรจะเอารถเข็นมาด้วยนะฮะ
ของก็หนัก
เพราะต้องเดินเข้าไปอีก150กว่าเมตร160เมตรเลยเนี่ย แต่ถ้ามอไซค์มาก็ขี่ชิวเข้ามาเลยฮะ เดินตรงมาเลยครับนี่ตามทางมาเลยครับก็จะเจอบ้านร้างครับเดินผ่านบ้านร้างมาครับ เราก็จะเจอคลองที่เข้ามา ข้างในครับ คลองที่มาจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยครับ
สวัสดีครับได้ไหมครับ <laughs> อ๋อ
นี่นะครับ เราก็จะเห็นปากคลองแล้วฮะตรงนั้นก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับเป็นหมายตกปลาครับ แล้ว วันนี้ก็เป็นวันหยุดฮะวันอาทิตย์ มีนาๆมาตกกันเยอะอยู่สมควรฮะ
สวัสดีครับได้ไหมครับเนี่ย ยังเลยเหรอครับ ขอผ่านนะครับ
ตอนนี้เรา ก็มาเจอน้าออสแล้วนะ <coughs> น้าออสนำมา ก่อนหน้านี้นะฮะ วันนี้ผมมาสายครับ
โอ้โห สวัสดีครับ เป็นไง
วันนี้ก็โชคดีนะฮะได้มาเจอกับน้านะช่อง PP Fishing Thailand นะฮะก็ได้ไปสอบถามน้านะครับว่าเป็นยังไงครับ น้าเขาก็บอกว่ามากันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ วันนี้ปลาไม่ค่อยเข้าครับน้ำลงครับก็ฝากเข้าไปกดไลค์กด Subscribe ช่อง PP Fishing Thailand กันด้วยฮะ และนี่ก็คือหมายตกปลาศูนย์ศิลปชีพบางไทรนะครับ มาตกฟรีนะครับและนานาท่านใดที่มาก็ฝากเรื่องความสะอาดด้วยนะฮะช่วยกันรักษาหมายดีๆด้วยครับเอาละครับถ้าคลิปนี้มันใช่ก็กดไลค์กันไปครับ แต่ถ้ามันโดนใจก็
ลุงเล็กอยู่
Subscribe กันไปเลย มาคอมเมนต์พูดคุยเป็นเพื่อนกันนะครับ แนะนำ
ข้างนอกเหรอ
ติชมกันได้ครับ แล้วผมจะไป หมายไหน กดกระดิ่งทิ้งไว้แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสุดจัดครับผม